Welcome to Learning English with Teacher Sandy. กลับมาแล้วนะจ๊ะเด็กๆสำหรับรายการ Learning English with Teacher Sandy ตอนนี้ก็เป็น EP ที่ 4 แล้วนะคะทุกคนสำหรับ EP ที่ 3 นักเรียนได้เรียนคำศัพท์เกี่ยวกับเสื้อผ้าไปแล้วใช่ไหม ส่วน EP นี้เนี่ยจะเป็นประโยคจ้า ให้นักเรียนได้ถามแล้วก็ได้ตอบเกี่ยวกับการแต่งตัว เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาที่เราจะเรียนวันนี้กันเลยดีกว่า
Hi.
สำหรับการถามที่ว่าคุณจะแต่งตัวอย่างไร จะถามอย่างไง เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะจ๊ะเด็กๆ การถามที่ว่าคุณจะแต่งตัวอย่างไร หรือคุณจะสวมใส่อะไร จะพูดว่า What are you going to wear? What are you going to wear? เด็กๆ พูดพร้อมกันทีละคำจ้ะ What are you going to wear? พร้อมกันเป็นประโยคจ้ะ What are you going to wear? 1 2 3 อีกหนึ่งรอบ What are you going to wear? คุณจะใส่เสื้อผ้าอย่างไรนั่นเอง คุณจะสวมใส่เสื้อผ้าอย่างไรนั่นเองสำหรับการถามคือถามไปแล้วนะจ๊ะเด็กๆ ทีนี้เรามาดูการตอบบ้างกันเลยดีกว่า
Hi.
สำหรับการตอบก็ไม่ได้ยากนะฮะเด็กๆ เราจะพูดว่า I am going to wear เราพูดตามทีละคำพร้อมกันจ้ะ I am going to wear แล้วตามด้วยสิ่งที่เราจะสวมใส่เช่น เราจะสวมใส่เสื้อกันฝน เราจะพูดว่า I am going to wear raincoat. I am going to wear raincoat. I am going to wear raincoat. พูดพร้อมกันจ้ะ I am going to wear raincoat. อ่านนักเรียนพูดเองจ้ะ พอได้ไหมอ่ะ มาพูดกันอีกรอบพร้อมกัน I am going to wear raincoat. ถ้าเราไม่ได้อยากใส่แค่ raincoat ล่ะ เราอาจจะอยากใส่รองเท้าบูทเราจะพูดยังไง เราก็จะพูดว่าฉันจะสวมใส่เสื้อกันฝนและรองเท้าบูท I am going to wear raincoat and boots. I am going to wear raincoat and boots. เดี๋ยวเรามาพูดพร้อมกันนะฮะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆฟังหนึ่งรอบแล้วเด็กๆพูดตาม I am going to wear raincoat and boots. 1 2 3 ได้ไหม ยังไม่ได้หรอ งั้นเอาใหม่พร้อมกันช้าๆ I am going to wear raincoat and boots เอาใหม่อีกหนึ่งรอบ I am going to wear raincoat and boots อันนี้ก็คือตัวอย่างคร่าวๆ
Hi.
แล้วถ้าเป็นอากาศร้อนล่ะ สมมติอากาศมันร้อนเนี่ย เราจะใช้อันไหนได้บ้าง ถ้าอากาศร้อนก็ใช้ได้เป็น t-shirt shorts slippers sun hat sunglasses อันนี้ถ้าเกิดอากาศร้อนนะฮะเราก็จะแต่งตัวให้มันสบายเป็นเสื้อยืดเกงขาสั้น รองเท้าแตะ มีหมวกกันแดด มีแว่นตากันแดดอะไรแบบนี้นะฮะทุกคน ถ้าเกิดเป็นอากาศหนาว อากาศเย็นจะใส่อะไรได้บ้าง coat jacket sweater gloves beanie hat scarf อ่าฮะ แล้วถ้าเป็นเกิดมีฝนตกเราต้องใช้อะไรบ้าง ก็ง่ายๆ ฝนตกก็มีแค่ raincoat boots umbrella แล้วก็แบ่งเป็น 3 สภาพอากาศง่ายๆแล้วนะคะทุกคน ทีนี้เราจะมาลองยกตัวอย่างสถานการณ์แต่ละสถานการณ์ให้นักเรียนดูไปพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ สถานการณ์ที่ 1 Oh, it's raining today. Hey, where are you going? What are you going to wear? I'm going to the supermarket. I'm going to wear raincoat and boots. และนี่ก็เป็นสถานการณ์ที่ 1 เดี๋ยวเราไปชมสถานการณ์ต่อไปกันเลย <gasps> Oh my God, it's snowy today. It's cold. Hey, where are you going? What are you going to wear? I am going to 7-Eleven. I am going to wear jacket, beanie hat, and gloves. และนี่ก็เป็นสถานการณ์ตัวอย่างที่ 2 และเดี๋ยวมาดูสถานการณ์ตัวอย่างสุดท้ายกันเลย Hello, are you okay? It's sunny today. I'm okay. Where are you going? What are you going to wear? I'm going to the beach. I'm going to wear sunglasses, sun hat, t-shirt, shorts, and slipper. Okay, goodbye. และนี่ก็เป็นตัวอย่างสถานการณ์ทั้ง 3 สถานการณ์
Hi.
ตอนนี้เราก็ได้เรียนกันไปแล้วนะฮะ ก่อนที่นักเรียนจะไปทำแบบฝึกหัดของตัวเอง เรามาฝึกถามกันอีกหนึ่งรอบ คุณจะแต่งตัวแบบไหนถามว่าอะไร one two three What are you going to wear? ใช่ไหม ถ้าเกิดจะบอกว่าฉันจะสวมใส่แบบนี้ จะบอกว่า I am going to wear โอเค ทีนี้นักเรียนไปเตรียมทำแบบฝึกหัดของเธอกันเลยจ้ะ และแบบฝึกหัดของพวกเธอก็คือ สำหรับงานของเด็กๆนะฮะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 ข้อนะคะสำหรับข้อ1เนี่ยนะคะเด็กๆนักเรียนจะไปที่ชายหาดแล้วก็อากาศร้อน นักเรียนจะถามอย่างไร และตอบคำถามอย่างไร ถ้าเกิดจำไม่ได้ให้ย้อนกลับไปดูอีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ ข้อ 2 นักเรียนจะไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วมีฝนตกเป็น rainy day นักเรียนจะต้องถามอย่างไร และจะสวมใส่อะไรนี่ตอบอย่างไร ส่วนข้อ3เนี่ยคือนักเรียนจะไปโรงเรียนใช่ไหม แต่ว่ามันเนี่ยคืออากาศมันหนาว นักเรียนจะสวมเสื้อผ้าอย่างไร จะต้องถามแบบไหน คุณจะแต่งตัวอะไรถามอย่างไง นี่ก็คือแบบฝึกหัดของนักเรียนนะฮะ ถ้าเกิดนักเรียนทำงานเสร็จแล้ว ในสมุดของนักเรียนให้นักเรียนเขียนชื่อด้านล่างด้วย อย่าลืมนะฮะบอกชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย แล้ว teacher จะเป็นคนเช็คลงในใบรายชื่อเอง เดี๋ยวจะส่งให้ดูว่าใครที่งานครบแล้วเรียบร้อยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วเจอกันใหม่บาย